สวัสดีค่ะทุกท่านค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่คนแชร์ข่าวพารวยค่ะฝากกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อที่ว่าท่านจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปของคนแชร์ข่าวพารวยนั่นเองนะคะ และสำหรับท่านใดที่ชอบดูดวงล่วงหน้าก็ฝากกดกระดิ่งตัวข้างบนตัวที่ 3 เอาไว้ด้วยค่ะเพราะว่าท่านจะได้เป็นคนแรกที่ได้เห็นคลิปล่าสุดของคนแชร์ข่าวพารวยนั่นเองนะคะ ค่ะชาวลัคนาและชาวราศีธนูทุกท่านคะในช่วงเดือนธันวาคมซึ่งเป็นเดือนสุดท้ายของปีนะคะและเป็นเดือนเกิดของท่านด้วยดวงชะตาของท่านจะเป็นไปในทิศทางใดมารับฟังกันเลยค่ะโดยภาพรวมนะคะในช่วงเดือนนี้นะคะชาวราศีธนูท่านจะต้องมีใจที่มั่นคงค่ะหากแม้ว่าลงมือทำสิ่งใดต้องทำให้เต็มที่อย่ายอมแพ้หากมีอุปสรรคและปัญหาเกิดขึ้นนะคะที่สำคัญถ้าท่านมีไอเดียที่อยากทำให้ท่านริเริ่มลงมือทำได้เลยค่ะเพราะว่าสิ่งที่ท่านเริ่มทำในช่วงระยะเวลานี้จะส่งผลดีต่อตัวท่านในภายภาคหน้าเป็นเดือนที่ท่านงานยุ่งมีปัญหาให้ต้องแก้ไขเป็นระยะระยะและมีโชคลาภทั้งเรื่องของการงานและการเงินค่ะค่อนข้างคิดมากเจ้าโปรเจกต์ฉะนั้นท่านจะต้องมีสติอยู่ตลอดเวลานะคะแม้แต่การทำงานก็ต้องละเอียดรอบคอบและรัดกุม ห้ามประมาทเด็ดขาด แนะนำให้ท่านหาเวลารีแลกซ์ผ่อนคลายบ้างสร้างพลังบวกให้กับตัวเองบ้าง แล้ว ท่านจะมีพลังต่อสู้กับงานอีกครั้งหนึ่งนั่นเองค่ะเพราะว่าบางช่วงท่านก็ อารมณ์เหมือนกับว่าขยันขยันบางวันก็ไม่อยากจะทำอะไรเลยก็มีนะคะ เอาล่ะเรามาเจาะลึกด้านการงานของท่านก่อนนะคะเป็นอันดับแรก เดือนนี้นะคะเป็นเดือนที่ท่านมีเสน่ห์คนนิยมชมชอบคนรอบข้างรักและให้การช่วยเหลือดีค่ะเหมาะแก่การเข้าหาผู้หลักผู้ใหญ่ขอคำปรึกษาขอความช่วยเหลือของานขอโอกาสจากผู้หลักผู้ใหญ่คนที่ท่านรักและเคารพนะคะแม้แต่คุยงานขายงานพรีเซนต์งาน ได้ทั้งสิ้นหากท่านอยากจะพูดคุยเรื่องอะไรก็ตามไม่ว่าจะเป็นเรื่องการงานหรือว่าเรื่องส่วนตัวพูดคุยได้เลยค่ะจะประสบความสำเร็จนะคะแต่ว่าท่านจะต้องวางแผนการใช้คำพูดให้ดีๆนะ พูดเน้นๆเนื้อๆนะคะพูดแต่ความจริงห้ามพูดโกหกเด็ดขาดจะมีเรื่องที่ท่านคาดไม่ถึงเกิดขึ้นบางสิ่งบางอย่างไม่คิดว่าจะสำเร็จกลับสำเร็จเพราะว่าสิ่งหนึ่งที่ท่านจะได้สัมผัสอย่างแน่นอนก็คือว่าอุปสรรคและปัญหาจะมีมาค่อนข้างที่จะบ่อย ที่ต้องพูดความจริงก็เพื่อที่ว่า ท่านจะได้มีสติและใจเย็นมากขึ้นไม่ใจร้อนวู่วามนะคะบางท่านก็ใจร้อนอยากจะให้สำเร็จเร็วๆข้ามขั้นตอนไปเลยก็มีฉะนั้นท่านจะต้องไม่ใจร้อนนะคะจะทำอะไรก็ไปตามขั้นตอนลำดับที่1 2 3อย่าข้ามขั้นตอนโดยเด็ดขาดนะคะ การงานของท่านในช่วงระยะเวลานี้จะไม่ค่อยได้ดังใจท่านมากนัก มักจะติดติดขัดขัดปัญหาไม่น่าจะเกิดก็เกิด งานเคยง่ายกลับต้องขยายระยะเวลาในการลงมือทำมากกว่าปกติ ท่านมีดวงได้ทำงานซ้ำค่ะ จะได้แก้ไขงานที่ท่านทำเสร็จไปแล้ว งานค่อนข้างยุ่ง มีงานเร่งเร่งด่วนๆเข้ามา การติดต่อสื่อสารจะติดขัดอยู่บ้าง แต่จะประสบความสำเร็จในที่สุดนะคะ ขอให้ท่านนั้นมีความพยายามให้มากก็พอค่ะ ข้อดีทุกๆปัญหาที่เข้ามาท่านจะแก้ไขได้เสมอ ปัญหา ท่านแก้ไขกับปัญหาเก่งอยู่แล้วนะคะ ในช่วงระยะเวลานี้เป็นช่วงที่ท่านค่อนข้างเฉลียวฉลาดนะ แต่ว่ามันจะเหนื่อยกับการแก้ไขกับปัญหาหน่อย มีงานใหม่ๆเข้ามาให้ท่านรับผิดชอบ และเป็นงานที่ค่อนข้างยาก ต้องใช้ความอดทนในการทำงานสูงขึ้นนะคะ มีดวงได้แก้ไขงานที่คนอื่นทำผิดพลาด เรียกได้ว่าคนเดียวต้องทำงานที่หลากหลายอย่างในเวลาเดียวกันต้องแบกรับภาระด้านการงานนะคะ พึ่งพาตัวเองเป็นหลักด้วย ใช้ไว้วานคนอื่นไม่ค่อยจะได้ ฉะนั้นอะไรก็ตามที่ท่านทำได้ให้ท่านทำเองนะคะ จะดีที่สุด อย่าไว้ใจคนอื่นมากหากมีลูกน้องบริวาร หรือท่านมอบหมายงานให้ใครทำก็ตาม ท่านจะต้องตามงานเป็นระยะระยะระวังเขาทำงานไม่ตรงตามคำสั่งนะคะ คำพูดคำจาของท่านจะต้องหนักแน่น ข้อดีหากท่านติดขัดมีปัญหา ถ้าท่านเอ่ยปากขอความช่วยเหลือจากผู้หลักผู้ใหญ่ คนที่ท่านรักและเคารพจะสำเร็จ เหมาะแก่การเรียนรู้สิ่งใหม่ๆเพิ่มเติม หากตั้งใจที่จะหางานพิเศษทำ ท่านจะได้ลงมือทำ จะมีเรื่องน่าเหลือเชื่อเกิดขึ้นกับท่านนะคะ ใครบางคนที่ท่านไม่คิดว่าจะช่วยกลับยื่นมือเข้ามาช่วย โดยภาพรวมงานหนักและวุ่นวาย แต่ท่านจะรับมือกับงานได้ ไหวพริบดีแก้ไขกับปัญหาเก่งมาก ระวังคนเข้าใจผิดในคำพูด อย่าใจร้อนวู่วาม และโอกาสใหม่ๆ ด้านการงานจะเข้ามาหา ให้ท่านรับไว้นะคะ อย่าได้ปฏิเสธ ถ้างานนั้น ไม่ผิดกฎหมายบ้านเมือง ให้ท่านรับไว้นะคะ ยิ่งทำยิ่งได้ในช่วงเดือนธันวาคมนี้ มาที่การเงินของท่านกันบ้างค่ะ เดือนนี้เป็นเดือนที่ท่านจะมีโชคลาภด้านการเงินนะคะ หากที่ผ่านมาการเงินของท่านค่อนข้างที่จะติดขัด หมุนไม่ทัน พอเข้าช่วงเดือนธันวาคมท่านจะหมุนเงินได้คล่องขึ้น ท่านจะมีคนคอยช่วยเหลือ support หนุนหลังท่านด้านการเงินค่ะ เงินบางอย่างไม่ได้คาดหวังกลับได้มา มีดวงได้เงินที่ท่านรอคอยด้วยนะคะ ไม่ว่าท่านจะรอคอยเงินจากส่วนใดก็ตาม อาจจะติดขัดล่าช้าอยู่บ้าง แต่ว่าสุดท้ายแล้วท่านจะได้เงินนั้นมาค่ะ มีดวงได้เงินจากการแก้ไขปัญหา ได้เงินพิเศษจากงานประจำ ได้เงินพิเศษจากงานพิเศษข้อนี้ชัดเจนมากนะคะสำหรับท่านใดที่รับงานพิเศษ ทำควบคู่กับงานประจำในช่วงเดือนนี้รายรับของท่านจะเข้ามาเยอะกว่าปกติจากงานพิเศษหากการเงินติดขัดมีปัญหาท่านจะแก้ไขได้และท่านจะค้นพบช่องทางใหม่ๆด้านการหาเงินเพิ่มนะคะช่วงนี้ท่านหาเงินเก่งกล้าได้กล้าเสียกล้าทำฉะนั้นท่านจะต้องมีสติไม่หาเงินจากสิ่งที่ไม่ดีอะไรที่เสี่ยงห้ามทำเด็ดขาด สำหรับท่านใดที่ทำงานเกี่ยวกับชาวต่างชาติทำงานเกี่ยวกับการใช้คำพูดค้าขายทำงานผ่านโลกโซเชียลออนไลน์ทำงานเกี่ยวกับการแก้ไขกับปัญหารีโนเวท เดือนนี้รายรับของท่านจะเข้ามามากกว่าปกตินะคะ มาที่รายจ่ายของท่านกันบ้างค่ะรายจ่ายของท่านหลักๆจะใช้จ่าย ไปกับเรื่องราวที่เกี่ยวกับคนรอบข้างนะคะผู้หลักผู้ใหญ่ญาติพี่น้องคู่ครองคนรัก ในช่วงระยะเวลานี้หรือแม้แต่บุตรหลานรายจ่ายที่เกี่ยวกับตัวเขาจะเพิ่มสูงขึ้นหมดเงินไปกับการซื้อสิ่งของที่ท่านอยากจะได้นะคะหรือซื้อสิ่งของให้กับคนที่ท่านรักและเคารพให้ของขวัญของฝากค่าใช้จ่ายที่เกี่ยวกับเรื่องราวภายในบ้านจะมีมาเป็นระยะระยะนะคะในช่วงระยะเวลานี้และที่สำคัญในช่วงเดือนนี้นะคะรายจ่ายที่ท่านคาดไม่ถึงก็จะมีเข้ามาด้วยท่านจะหมดเงินไปกับการแก้ไขกับปัญหาแต่ว่าโดยภาพรวมก็ถือว่าหมุนเงินได้แต่ว่าอย่าใจดีจนเกินไปนะคะให้มีสติในการช่วยเหลือคนอื่น ระวังคนไม่ทำตามคำพูดหรือว่าเอารัดเอาเปรียบท่านด้านการเงินค่ะมีโชคลาภแน่นอนนะคะแต่ว่าโชคลาภของท่านจะมาในรูปแบบใดเท่านั้นเองเหนือสิ่งอื่นใดให้ท่านมีสติในการใช้จ่ายนะคะไม่เหมาะที่จะให้คนอื่นกู้ยืมเงินด้วยถามว่าเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงได้หรือไม่เสี่ยงโชคเสี่ยงดวงได้นะคะแต่ว่าอย่าเสี่ยงเยอะเพราะว่าโชคลาภจากตรงนี้มีไม่มากและไม่ได้มีกันทุกคนด้วยนะคะ มาที่ความรักของท่านกันบ้าง คนโสดในช่วงระยะเวลานี้มีเสน่ห์และเนื้อหอมนะคะพูดคุยกับใครเขาจะรู้สึกดีแต่เป็นช่วงที่ท่านไม่ค่อยโฟกัสเรื่องความรักหรอกค่ะท่านจะโฟกัสที่การทำงานหาเงินมากกว่านะคะสำหรับท่านใดที่มีคู่หรือว่าแต่งงานแล้วค่ะชีวิตคู่ในช่วงระยะเวลานี้ถือว่าไม่น่าเป็นห่วงเป็นเดือนที่คู่ครองจะนำสิ่งดีๆมาให้ นะคะเช่นให้ของขวัญหรือว่าช่วยเหลือท่านด้านการเงินแต่ท่านจะต้องใจเย็นๆระมัดระวังคำพูดหากคู่ครองเตือนเรื่องอะไรก็ตามรับฟังเขาบ้างนะคะเพราะช่วงนี้ท่านเชื่อมั่นในตัวเองสูงมากเกินไป ไม่ยอมรับฟังความคิดเห็นของคนอื่นนั่นเองค่ะโดยภาพรวมในช่วงเดือนธันวาคมนี้ท่านจะโชคดี2เรื่องนะคะ1ก็คือว่าการเงินของท่านดีกว่าเดิมข้อนี้ชัดเจนแน่นอนมีข่าวดีๆด้านการเงินมีโชคมีลาภด้านการเงินแต่ให้ระวังในสิ่งที่เตือนด้วยนะคะ2ปากมีเสน่ห์พูดจาเป็นเงินเป็นทองคนนิยมชมชอบแต่ระวังจะเดือดร้อนเพราะคำพูดของตัวท่านเองค่ะข้าขออวยพรให้ชาวลัคนาและชาวราศีธนูทุกท่านนะคะ เงินไหลนองทองไหลมาหากแม้คิดและหวังสิ่งใด ก็ขอให้ท่านได้มาซึ่งสิ่งนั้นค่ะกราบขอบพระคุณทุกการติดตามเจอกันใหม่คลิปหน้า ขออวยพรให้ทุกท่านเงินไหลนองทองไหลมา หากแม้คิดและหวังสิ่งใด ก็ขอให้ท่านได้มาซึ่งสิ่งนั้นนะคะ สวัสดีค่ะ